สบายดีน้องโดย
แน่แน่แน่ แน่แน่แน่ แพงแต่ว่า
อารมณ์ดีเลย
แน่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 
เอ มาเยี่ยมยามทั้งกัน ปาดปาดปาด สาบ อืม สองห้องสองสองมือนี่แมันแล้วห้องนี้ เอ้า แปลกคือว่า ว่านี่มันหนาบูดมากมื่อนี่มันนั่งยิ้มผู้เดียวบัดนี่ ฮะคืออารมณ์ดีแท้วะยอด โอ้ สบายดีเด้อเนาะโดยนางเบิ่งยังคือยิ้มเป็นแป้นอยู่
ครับ
เบิ่งแนวบ่ดีจ้ะ
อ๋อมึงเพชรไทยเพชรไปเรื่อยๆอยู่แหละ
โอ้ เรียกว่าเบิ่งอีหยังที่บ่เหมาะสมนะ <laughs> อะโต สบายดีเจ้ายังฮ้อนบ่อยนะ
บ่หนาว
ป้าเหือดย่อยปับปับ
หนาว
<laughs> โดย หนาวแห้งแล้วว่ะเหือดย่อยปับปับ ใกล้ถึงเวลาเมื่อแล้วบ่นี่
ยัง
อืม
สี่โมงหมดแล้ว
คือเห็นกอยปูนยังเพิ่มได้ฮะอยู่ไรสิเมื่อยนะ
ก้อยแล้วได้ขึ้นปูนแล้วฮะขึ้นปูนแล้ว
ขึ้นแล้ว
ขึ้นปูนได้แบบไรตุ
ผู้พวกแล้ว
มาจากหนุ่มมื้อนี่ สามหนุ่มรอสาวคือเก่า โอ้ แล้วบ่ได้ประตูข้างใน
ยังผ่านอยู่
อืม
น้ำหล่อเสา
สามหนุ่มรอสาวเคยได้ยินบ่ที่เขาเจ้าขอเพลงเก่งนะ
มาดีแล้ว
<laughs> สามหนุ่มรอสาว
ได้ยินแต่เขาว่า
เฮ้ย จ้าเอ <laughs> สวัสดี
มาคำแท้มึงนี่
โดยมาพอดีนะถึงเวลาสิเพื่อทำน้องพิง
อะไรเด้อ
โดย ไอ้คือน้อยที่นั่งอันยืนตันทางอยู่ที่ว่ายอด อ่ะอ่ะ
นี่คือตลอดเลย
ไอ้คือเพิ่นน้อยนี่ ได้หุ่นจนตันประตูเราอ่ะ สองมือพอดีได้เอาเนาะหอกหนึ่งเนาะ
แม่น
อืม
ข้าวกะเพรา
ก็วันนี้ก็แม่น แล้วตัวนี้ อ๋อ บืนก็ ออกนอกแล้วบืนนี่ออกข้างในนอกพุ่น คำจังได้คุณเจ้ายังไม่เลิกเวียกยังว่าคำ
ปกติ
ปกติเห็นนะว่าเท่านี้นะ
ปกติทำนี่อย่างเมื่ออะไรประมาณ
มันแล้วแต่บางครั้งเลย <laughs> มันแล้วแต่บางครั้งบางอารมณ์ แต่ว่านี่ก็จะหน่อยแหละ เลิกนี่จากโมงนี่อ่ะสมมุติว่าเขามาเฮ็ดเวียกไกลสินี่
ครับ สามสี่โมงเหรอ
ทำสี่โมงคือเก่าบ่ โอ
มีการมัน้แล้วเลยนี่ เดี๋ยวไว้ก็เมื่อไว้
อื
เดี๋ยวสามซะ
ม โดย
มันน่ะบ่นั่นเนาะโบมัน
ไอ้เอาได้ขามานั่งบ่น่ะ
เอามานั่นนั่นติดเลย ติดเลย
ติดดึกเลยฝุ่น เอามันเชื่อตุ้ยน้ำมูกเลย
ยิ่งกว่าเพราะว่าลูกติดตัวแล้วบัดนี้
เออ อ่า
แต่อ่ะเจ็บ
อะไรเนี่ยเอานั่นชูกำลังให้อ้ายเอาหน่อย
แต่นั่นมันนั่นกลายเวลาชู้หรือจักเราอ่ะ นะ
สู้สู้ได้ตลอด
แล้วก็
อ่าขอบใจขอบใจ
ใช้อันนั่นเลย
ไม่บ่ยอดนะได้ประตู
ประตูเข้ามาป่ะ
อ่าขอบใจ
เอาเอาไปให้ประตูเด้อให้ประตูแล้วก็ให้เอาไว้ให้อันผัวน้องน้ำฝนมันก็ได้ชูกำลัง
ตัว
จะไปลูกไปไปไปฉอลุงไป
ไปก้อยแล้วมันนี่
ไปไปไปหาลุงเจ้าไป
มาพี่พี่
ไปไปหาผู้จัดการ <laughs> ย่างตามหลังคุณ บ่ได้เลยเวลานะว่ายอดเราเปิดรถ พอทวีแล้วว่าเราเลยเวลาไอ้เรากินแล้ววะ
เออ กินได้ทุกยาม
กินได้ทุกยาม
กินตอนรับเท่านั้นแหละ
อืม
เออ
ถ้าพ่อหันสิขาวนอนยังชงกาแฟกินแล้ว
มันถึงงานเมื่อยเนาะบ่มีแบบบ่นะ
อืม
ที่ปลากระเพาะก็ว่ากินกินแบบนั้น กินได้ตลอดเมื่อนอนรับคือเราเพก็ได้
เออ
อืม
มันจะว่ากินนอนยังกินอยู่เลย
อืม
อืม
ตัดเลยสิ
คักเลย
เงี้ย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 
โอ้โอ้ สบายดีน้องตามลุตามหลังลุงมาเลย
ไปมาเลยป่ะ
อ่า
ตั้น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 เอาดู อันอันนั้นก่อน
อืมไป
ดูได้กัน
น้องสงสัยป่ะ
ทำใจเออ
โอ้
เอาเลย
โอ้สบายดีน้องโดย
แน่แน่แน่ แน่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  แพงแต่ว่า
อารมณ์ดีเลยบ่บ่เกินมื้อนี้ดอกเพเลย ตามมาอีกพี่น้องเลย
โอ้ยเราเล่นในระวังขึ้นทางในขนาดบอลนั่นเรายัง เล่นมาหาแล้ว เออแน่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 
เอ มาเยี่ยมยามทางเอื้อน้องน้ำฝนเพิ่นก็แล่นน้ำหลังมาอีก
เออ
แล่นน้ำหลังลุงมาเลย ไปประตูอยู่ห้องไรกินนี่
นี่นี่นี่
<laughs> หาประตูบ่เห็น ตู้เติมนะว่าเอ็มร้อยตู้ ไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ โอ้ งามแล้วแต่ว่า
เออสั่งแล้ว
อืม งามแล้วคุณแล้วดินปูนนะบัดนี้
อาบน้ำก่อน
อ่า เบอะขึ้นแล้วปาดออกบัดนี้
น้ำเป็นปากทิพย์เนาะที่จังหวัดได้
อืม <laughs> ปาดปาดปาด สาบ อืม สองห้องสามสองมือนี่เป็นแล้วห้องนี้ อ๋อ
เอาหนึ่งสองมือ
สองมือนี้แล้วนะตู้เนาะ เมื่อนี่หนาวๆนี่อาบน้ำยากกว่าตู้
น่าใจสิ
บ่ยากเขาบ่อาบเลย
ว่าคุณเลยว่า
<laughs> ของไม่ได้อาบดิ
สามมือแล้วบ่ได้บอกผู้ใดชับมา
สามมือไม่ได้บอกคุณใดขนาดไม่ได้บอกได้นี่เนาะ
นั่งกันแย่กันหมูก็ละหอมมาอยู่
เออ
เดียวทำไร
แล้วแยกคุณของซะติ
อาบน้ำก็มีเลยเนาะ บอกแต่บ่ได้
มินมินขี้แห่เลยติ
แต่ความจริงเขาบอกอย่างนี้เนาะ
อืม
สามมื้อเขาบ่ได้อาบน้ำเขายังบ่ได้บอกบ่ได้ฟัง
สิได้อันน่ะ หมอหามแล้วขับรถเมื่อช่วงก่อนว่าจะนั่งหลังในตู้เองเลยเนาะ รถเท่าเครื่องเต็มแบบบ่เต็มก็ว่าเต็มนะ ว่า เออนั่งหลังเด้อว่าตู้ว่ะ
ไม่รถเต็มสิ
รถเต็มแล้วได้มาดิว่าเราบ่มีเครื่องเราก็สิหาฮุบเครื่องเพียงใส่นั่นในรถเรา โอ้ยคนบ่อาบน้ำเนาะบัดนี้ กิน คนบ่อาบน้ำสามมื้อนี่บ่ได้เป็นตาอยู่นำได้เนาะบ่ย้อนเนาะ
โอ้บ่อาบผู้ทิศเด้อ
อาคุทิศ
หมดว่าแต่เช้านั่นสิ
เอออาคุทิศว่า
อาผู้ทิศเด้อ
เอาไปย้อนว่ายังอก
ว่าคนก็อาบไปที่ก็อาบคนนี้
เออบ่อาบผู้ทิศว่าว่าว่า
อืม
เราเป็นกระบาปกันแน่สิ คนอาบคนที่ตัว
แหน่บ่หยอกกันเนาะคนบ่อาบน้ำสามมื้อห่วยเข้ามาในห้องเดียวกันนี่ก็อยู่ห้องบ่ได้พุ่นแล้ว อ๋อหยอกหัวนัวกันไปพี่น้องเลยทำไม่ได้บอกกับไม่ได้หัว
ว่าหัวมันไป มันจะบ่เมื่อย
จังมือเมื่อย ตะกี้ประตูเรางอมงอมอยู่
เพราะคนลูกคนเห็นเนี่ยอยู่จ้า อยู่เจไปเจมันบ่จ้า บ่ได้ปาก
บ่รู้นะ
อ่า นะว่าหยอกว่าหัวกันเนาะ
โอ้แม่น้องอิงอยู่วันคันบ่บ่มานี่ หมูนี่ได้ปากแข็งว่าซั่น
อืม
โอ้ยอยู่ว่าซั่นแต่เขาเจ้ามานี่มีเสียงปากแน่ว่าซั่น
ทำไมครับ
พอกับลูกเขาเลยดิ
อ่า แล้วจากมืออะไรจะไปพุ่นอยู่เขากะ
นะ ดูม่อนมากกับบ่ได้ปากว่ากับสร้างแอว่าซั่นมีแต่ห้อยเจไปเจมันว่าซั่น
อืม เดี๋ยวฉันได้เข้าไปแล้วก็ ขอแจของไฟของมันเลย
โย่เขาเรียกเลย
อืม อ่ะเนาะ ดีเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งทีมงานสร้างรถประตูวายอดเนาะ เฮ็ดอยู่เพื่อนน้องน้ำพลไว้พี่น้องเลยมาแวะเยี่ยมยาม ทักทายสบายดี ไปแล้วไอ้มือมือนก็ย้ายมาห้องนี่บาทนี่เนาะแล้วก็ออก ไปยับย้ายเข้ามาแล้วท้องน้องน้ำพลดีใจน้ำแหละ โอ้ โอ้ ไป เอาไปตู้อาบน้ำมาบ่ไปตู้นั่น งามแท้เนาะเก็บกระลอยอยู่นี่ ผักขม ผักขมนะเผอิญผักกะเรา
กระดาว พักกระดาวได้มาแต่ใช้เด้
อ่าสบายดีเด้
โอ้สบาย
อเนาะแล้วนั่งหันข้างกันแท้
นั่งหันหน้าใช่กันก็เมื่อยหัน
ไม่หันนะวะวันนี้หันข้างว่ะดิ
หันใช่กันมันเมื่อ
ปุ่นกาแฟกับเดียนให้พี่แต่จอกเป่า
สร้างเด้สร้างกินกาแฟอยู่นี่
เอ อ สร้างกินกาแฟฮ้อน อากาศเป็นซี่ต้องกาแฟฮ้อนอย่างเดียวเนาะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
เออ
นี่นี่
เออยังมาแม่เจ้ายังมาอยู่พ้น
มานั่งตั้งกันดิ
เออ เออขาหักได้ติ
นั่งไม่ได้ขาหัก
นั่งนั่งนั่งเลยว่า
ยังไม่ใหญ่บ่
ไปแห้งแล้วน้ำฮ้อนลวกขาอีกค่อยแห้งแล้ว
หนูมันเย็นแล้ว
ขับแล้วกินนี่
มันขวางหมดแล้ว
ลมพัดแห้งไหลจนขับลงมา
เออ
ถ้ายืมหมอตัวนี้ถ้าหมอตัวที่ว่าเฮาต้มน้ำแล้วไปถอกแค่นะ
แตกนะ
แตกนะ
นั่นนั่นร่มมันแตกโดดนั่นนะ
ร่มเลยจะแตกเนาะ
เอิ้นหมอยังหมอเก็บน้ำฮ้อนบ่
แม่นหมอเก็บน้ำมัน
ลมแล้วจะแตกแล้ว
ต้องน้ำพิงนะพอดีสามหน่วย
แก้ว
แม่น
แตก เพราะว่าเฮา
จนเลยบ่ซื้อเลยซื้อหม้อตัวนี้เลยบัดเนาะ
เพราะว่าเฮาว่าไปใกล้ข้างขางหมองนอนเดี๋ยวเฮานอนกำลังมันลูกกินลงบัดทั่วไปบัดมือเตาะไปลูกแพ่งไปเลย
เขาว่าร่มเลยจะแตกก็ได้นั่นน่ะ
นอกจากว่าเฮามันหาถ้าอันขนาดตั้งใจนะใครแน่ก่อน
อืม
ตัวนั้นนะแตกง่ายลมมันเป็น งามเป็นค่ายคือเวนแต่นั่นนะ
อืม
แก้ว
เป็นแก้วเด้
แว่นในเนาะ
แก้วเวน
เออเสียงมาอีกแล้วใส่เกิบมาบาด
เอาเกิบเด้เอาเกิบไว้
เอ อคน
มาแล้วในของดินไม่ตามหลังมาเลย
หัวตลอดนะเนาะส่ง
ตัว สายซึม ได้พอลูกตัว
ไปเล่น
ไปดิ่งคนเดียวนะไม่ตู้เขาอยู่พี่
เอาไปน้ำเอื่อยเพิ่นเนี่ย
เอื้อย
โอ้ได้มาย่างไปดิ่งคนเดียวนะ
เออเอ้ยไปเล่น
เอื้อย น้องก็เพื่อยแล้วเนาะ
ประตูแล้ววงลาน เจ้าลานเจ้าน่ะไปตู้เจ้าลานเจ้าน่ะ เออทางบ้านลานเราไปก่อนอยู่หุ่น โอ
ไปเล่นไปเบิ่งบอล้เขากลางอันนั้น
เออ
พระเจ้ากลางเต็นท์คุณว่า
มาไว้ลืมมาไว้ เห็นไหม
เอาน้องกุ้มไปได้สองคนหนึ่งกันเนาะ
โอ้ใหญ่เติบนะ
ใหญ่กับบางบางเหือกับบ้านเฮากับเอากุ้มเนาะ
แม่น มันยังเงาบ่ได้ดอก
แม่ บ่กูกูเมื่อยเนาะมันเอาได้อยู่ที่นอก
แล้วก็
น้องนา
ทำคือบ้านเฮาก็บ่กล้าปล่อยอีกซั่นน่ะ
มันยังน้อยบ่
มาคนเดียวว่าเจ้า
กับหลานชายแล้วมันตื่นแต่เลิกให้มันนอนอยู่รถนั้น
เอออยู่พุ่นบ่ อืม
ออกไปแต่บ้านห้องโมงออก
เรามาคนเดียว เมื่อจะกลับเมื่ออีกคำนะเนาะ
ตามมาช่วงทำทางอยู่เดียวบ่ได้เพราะว่าเพื่อออกมาแต่พูดไปฮอดบ้านเฮาน่ะมืด
แม่นมันก็ค้ำ ค้ำเนาะ
เผื่อมาเผื่อเขาบ้านมาอีก
ไปลงไปพุ่นก็บ่ได้ใกล้เนาะ
แม่นโอ้ยหมิ่นหมิ่นไป
อันนี้ก็ เมื่อเมื่อเฮือนโค้งอีกวันนี้
แม่น
จากจากนี่ไปฮอดบ้านสร้างนะหาที่แปดลักได้
จากนี่บ่
แม่น
โอ
จากนี่ไป้นะตั้งเบิ่งนะ
โอ้
หาสิบแปดมันนี่กลับมาบ้านเฮาอีกสิบสามเนาะ
ว่าอยู่ เมื่อแล้วก็กลับไปกลับมานี่ก็
แปดเกือบ
ร้อยปลาย
ร้อยร้อยปลาย
ร้อยไป
ร้อยเช้าร้อยเท่าไหร่
อืม
ร้อย
ร้อยปลายเลย
หาสิบแปดใส่สิบสามบ้านเฮา
เนาะ บ้านเฮาอีกบ้านนี่
เข้าบ้านเฮาจากซิโนเข้าไปก็สิบสามลักเด้
แล่น เออประมาณสิบสิบ
เจ็ด เจ็ดสิบ ร้อย
ไปได้
ร้อยร้อยสี่สิบปลายลัก
เฮ้ย
รวมกันครับไปกลับไปกลับมาเด้
แม่น
แม่นบ่
เอาอันน่ะหาสิบแปดกับอันน่ะ สิบสาม
สิบสาม
แมน ครับ
หกสิบเอ็ด หาสิบแปดครับสิบสามหกสิบเอ็ดแม่นบ่ลุง
หืม
ฮะ
อืม
จะตกเจ็ดสิบเหรอ
แม่นบ่
ใส่อัน
สิบสามสิบ
ไปกลับมันก็ ไปกลับมันก็ร้อย
ห้าสิบแปดกับเธอสิบสาม
เออสิบแปดจนไปสิบหกก็
สามแปด
มันก็เจ็ดสิบปลาย
ร้อยร้อย
เจ็ดสิบเอ็ด
อะไร เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดเนาะ
แมนตอนนี้ร่วมด้วยกันถ้ากลับไปกลับมากับประตกอยู่ร้อยร้อยสี่สิบสองลัก
สี่สิบสอง
แม่นประมาณประมาณร้อยสี่สิบปลาย
ร้อยสี่สิบสองลักแล่นแต่ละมื้อ
เดินแต่ละมือ
ร้อยสี่สิบ ไปกลับนี่ฮะ
แล้วอยู่บ่ไปผู้เดียวช่วงหับตาที่ต้อง ปลูกเขาไว้เด้เฮาบัด
ไป ไป
เออ
เอ้อคนก็สองห้องในสองห้องกันแล้วแล้ววันนี้คือ จ่อเข้ามาจ่อเข้ามาเลย
ห้องนั่นติ
ดีใจนำแล้ว
ใครจะได้
แล้วก็จะได้หมูแน่นอนเลย
อันอุ่นเนี่ยเนาะ
เอา
แม่อุ่นเลย
เอายังเว้าหยอกกันอยู่อันเมื่อคืนเพื่อนนี่มาแต่งงานกันเหรอครับต้องใส่ไฟผู้แคน
เออแต่งงานเลยเนาะ
เออ
ไฟผู้แคนผู้ละเส้นเหรอ
เมา มันยังบ่ทันได้แต่งแม่นบ่
แม่น
เออ
น้ำฝนกับทองใสบ่ได้แต่งงาน
เว้าหยอกกันเด้
ผูกแขนไปเลยผูกแขนน้อยเลย
แม่ ต่างต่างไปผูกแขนไปเลยเนาะ
แคนเลย แบบนั้นแหละแนวมัน
จะไม่ได้ผูกหลายเทื่อเด้
อืม
เจ้าก็ไปเล่าคนก็ว่าว่า หาขึ้นเฮือนแล้วก็หาแขนแต่งงานเลย
ผูกแขน สองทอกเลย
อ้าวก็ว่าเลยแล้วเนาะ
เออ
หาผู้หาขึ้นเฮือนเด้อแล้วก็ผูกแขนแต่งงานเลย
แม่น
สิได้ น้ำฝนละ คิดแล้วดิสิว่าคนคนนี่ว่างวกหน้างวกหลังแน่เนาะ
แต่ก็ใส่ชุดเจ้าสาว คนเฮานี่สำคัญเลยเกิดมาในชีวิตอย่าใส่ชุดเจ้าสาว
นี่ นึกว่าเกิดงามน่ะ ว่า
เลยเลยใส่อะไรชุดเจ้าสาว บ่อยากใส่บ่
<laughs>
บ่เห็นมีแวว
เห็นไหมแล้ว
ว่าได้จะได้ชาวแตวว่าข่อยสะเทือนใจได้มาได้
เออ แล้วอยากยืมอยู่เมื่อวานนี่
เขาอยากยืมอยู่มื้อน่ะ
เมื่อวานอยากยืมอยู่เมื่อวานนี่
เมื่อวานเออวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่เออ
เป็นเต็นเพิ่นมาจอดอยู่เมื่อวานนี่เด้
แม่นเพิ่นจะไปจัดงานแต่งเมื่อวานนี่เออ
อยากมีงานเฮาเด้เพิ่นว่า
จะได้ว่าเขาสะเทือนใจเลยนี่มาได้หัน
เกิดมาในชีวิตอยากเป็นเจ้าสาวเพิ่นว่า
อืม
รอบสองนี่ยังเป็นเจ้าสาวอยู่อ่ะ
ได้เป็นอยู่ดอกแก้วเป็นไม่ยิงบ่ได้เป็นเจ้าบ่าวดอก
อืม แม่น
แต่ก็ต้องได้เป็นอยู่แล้ว
เออจังไดก็ได้เป็นอยู่แล้วเจ้าสาวแล้ว
สิไปไสเนาะ
แม่น
แม่น
นะเดี๋ยววันนี้
บ่เป็นบ่เป็นไว้ก็เป็นซ่า
เดี๋ยวก็สิได้กลับบ้านแหละเวลาก็ไล่เข้ามาโจ้เข้ามารีบออกมาหาทางน้องผิงเลย
แม่น
แม่นๆอาจารย์เดี๋ยวข่อยไปเอาไปเผากลุ่มเผากันเด้อ
นะ โดยโดย
เลยเลยเลย
ไปไป
เลย
ไป
ไปเผาก็เผากันเอาวันนี้
ไปเข้ากับข้าวคู่กัน
แม่น
มาเด้
แล้วโอ้ว่าเผาก็เผาเลยนะ โอเค
โอ้หมดเลย เนี่ยหมดมาใช้ก้นกันบาทนี่หมดเจ้า
หืม หมดบ่
หมด
แล้วหอยป้า
อืม
อืม
หมดคันน่าจะครบก้นเจ้า นะเพิ่น
นะ
ผมกินกับเพิ่นก็ให้กิน
มาพี่มา
แก่แบบ
มันแบบช่วงนี้นะผลิตยังแก้บ่คักปานใดเนาะ
แม่น
นี่แหละตอนนี้ก็ใกล้แล้วดีใจนำแหละไปเห็นฝนทางโบสร้างกันมาสองมื้อนี้แล้วเนาะ
แม่น
ไล่ไปเบิ่งทางสาบกับบรรดาเทพื้นนี่อยู่ประมาณสิบมื้อแล้วอะ
ทาง สี่มื้อห้ามื้อก็อยาก สี่ห้ามื้อก็จะคลอดเอาแล้วเนาะ
อย่างซ่า แต่ก่อนก็ถ้าเราเลยมาเฮ็ดไปสี่คู่มื้อได้
แม่น
อ่าประมาณสิบมื้อแล้วอะ ใกล้เข้ามาเจ้าเข้ามาแต่ก็ดีใจนำแหละเนาะ อืม โอ้ปิ่นเลย
อืม
มวน
โอ้ยเฮ้ย
ยารถ อืม เออยารถเด้อนะ
เออ เฮ้ยจะไหนสิ
อืม กำลังย่องลูกชายอะกำลังย่อง
เออ
อืม อืมบ่เกินมื้อนึงข่อยว่าอยู่
เยอะ ทั้งยู่ทั้งตี
เออ
ลงใส่ดินไปนะ
ดูสิหน่อยเป็ดกับอันปีกฮักสิหน่อยนี่
เออ จะไหนในยู่บ่ไปแล้วก็แล้วบาดนี้
เออ เป็นเรื่องปกติของเด็กน้อยเนาะ
แม่น
กว่าชีนั่นแล้วนี่ ไปหาแม่บุญนะวันนี้แต่ว่าเจ้านั่นคอหัวแห้งนะนี่
อืม <laughs> ไปละ
คำพูดนั่นนะแม่บุญมาตั้งชื่อแม่คำพูด
เลิศจ้าวันนี้ เออเปลี่ยนชื่อซะ
บันแม่แม่บุญบ้านนาบอกว่าคำลือ
เด้อ เด้อ
ว่าคำพูด
เปลี่ยนชื่อเด้อวันนี้เด้อ
คำพูดแล้วก็ขาดไหน
เออ
เอาไม่แม่จะเติมไปบัตรนะ แล้วเพิ่นเติมแล้ว
เออ ไปให้แม่ตู้เบิ่งกว่า
ให้ประตูแล้ว
ไอ้ตู้เลย บายคือน้ำฝนนี่คือมันแมงอ่อน
แม่น
นั่งเฉยคนอื่นคนไก่มากก็ว่าบ่ได้มีลูกเลยนี่ เนาะ
เด้อ
เบิ่งคือบ่ได้เป็นคนแมงอ่อนนี่อันนี้หันบ่ต้องบอกอันนี้ ติดติดแอวตลอด <laughs> อืมเนาะ กับแต่ว่าบ่มีคนเอานำ
บ่มีผู้เอา
กะสิยากแน่ บัดนี้ว่าลูกใหญ่แล้วเป็นสาวเอาไปดินไปยัง
เอาช่วยได้เลยเนาะ
เอาซอยได้ได้ แต่เพิ่นว่าว่ามีก้อนก็ได้ใช้ลูกก้อน ก็คือเรื่องปกติเนาะ
เอาบัดนี้เอา
อืม ไม่เจอสักหน่อยเขาก็จะได้เมื่อ
แม่น
ตรงนี้เลย อืมต้องพอสร้างไงทำสบุญเข้าเสียงลังแน่เราอะ
<laughs>
เอาสบุญมาเข้าแล้วพากันอยู่เจไปเจ
เออยืนเอิ้น ห้องไฟของมันเจไปเจมันนี่พู
พากันกินมะขามบ่ฮะกินมะขามบ่ทานไปอันแล้ว
อ๋อ โอ้ พอกินมะขาม
แต่สิเพิ่นเอาบ่
จะขึ้นบ่
พอแล้ว
จะเห็นได้ค่ะ
แม่น
ที่ไม่เสียเลย
เอาเอาเอา มันสิบัดคลอใช่แหละผู้ตีใส่นั่นเนาะ
แต่มะขามเมื่อนั้นมีอยู่มะขามหน่อยแต่ว่าหา คือบ่มีเลย
เนี่ยน่ะมันก็มีอยู่นั่นหลายอยู่น่ะ
อืม
มันนั่นอากาศไปซิบ่ค่อยนั่นปานใดเนาะ
รุดไป พูดไป
เบิ่งสิเตรียมให้
เดี๋ยว เดี๋ยวหาเจ้าเลย
มาพี่มาพี่มาพี่มาไหม ลุกได้มา เออคำรถนี่หู้เลยเนาะ
คำพูดดีได้ติ
มานี่ คำหู้ได้นี่น่ะ
หัวรุดจังได้ตีปุ่มปุ่ม
เอ้า เก็บบ่
ครับ กดน้ำมาเลย
อือ
อืม
เอา เก็ไปบ้านนี้โยก
ป้าสับป้าบันนี้เนาะ
เนย
โอเคน้องเอ๋ยพิจารณาทางเอื้อยสิกลับก่อนเด้อ
ไหน ไหนบ่เอาบ่
อืม กลับมาเวมาเยี่ยมมายาม
บ่เอาบ่ซะเอามือได้ซะ
บ่มีคนนั่งถวยมารับออเดอร์
เอาเมื่อด้วยเป็นอย่างเลย
นี่ไป
<laughs> มั่นใจว่าพ่อจะเอา
แล้ว
บ่ขี้ข้าเอาลูกเจ้าให้ ล้างจานบ่ได้เมื่อใช่มันเล็กน้อยได้ให้เอื้อยล้างดีกว่า เมื่อบัดเอาลูกเมื่อบัดเอื้อยว่าเลี้ยงลูกเจ้าเฮาถ่ายเด้อหัวพาไปบัดชื่อขนมไปของลิ้นเต็มอยู่บัดนี้ นักอีก เนาะ มีคนล้างจาน
เออปวดปวด
คนเป็นลัก
อ๋อของลูกก็มีลูก
ลัก ลักซีรีส์ไพ่บัดนี้ อือ
ของลูกก็มี
อืม คน
อันนี้ของน้องตัวนี้เอาไว้ให้น้องเด้อของน้อง
ฮักฮักกันได้ฮักกันสนได้เพิ่น อืม โอเคสันกับป้าก็ได้น้องเด้อบัดนี้เด้อเนาะอ่ะสบายดีเด้อเนาะโดย อ่ะกับป้าได้ไปตู้เด้อ กับป้าก่อนเด้อโดย ยังก็กลัวโอเคแล้วอ่ะ <laughs> ไปวันนี้เนาะกะสี กับป้าก่อนมานี่เมื่อป้าเด้อทางในเด้อ สมอย เมาอะไร บ่อาบน้ำเมาขี้แห่กันนะปะจ๊ก <laughs> โดยเนาะพอหยอกทางประตูเมื่อป้าแล้วตู้เลย ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้ไปต้องเลยทั้งสบุญกับสได้คอลาผมเด้อเนาะโดยขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุสุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ต้นจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดย การสำคัญที่สุดกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาบอกคอยเตือนตลอดมาตลอดไปเพื่อพี่น้องเลยสมควรอันตัวใดที่ว่าสมควรเว่าก็ จังเว่าเด้อเพิ่นนะเฮากะ สิระวังเพื่อพี่น้องเลยเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณหมดทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห่งใจตลอดมา โดยคลิปนี้ไปแล้วเด้อเนาะหุ่นแดน้ำลังแล้วทีมงานข่อยบ่ บ๊ายบาย บายมามือมามือใหม่บ่เห็นซ้ำเพหมดเลยบาทนี่ <laughs> เนาะโอเคไปแล้วค่อยพี่น้องเอ้ย
ไปน้ำป่าบ่
บ๊ายบายบ๊ายบาย เนาะสบายดีเด้อสบายดี บ๊ายบายทุกคนเนาะโดย